องค์ประกอบแห่งความเป็นไทย ประกอบด้วยชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งที่คนไทยทั้งผืนแผ่นดิน จะต้องเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ดำเนินพระองค์เป็นต้นแบบให้กับคนไทยด้วยความรู้รักสามัคคี ประสบกนิกรทั่วทั้งแผ่นดินไทยร่ำไห้ต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ที่องค์พระผู้เป็นกำลังแห่งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จสวรรคต สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพแห่งความทรงจำ ภาพของพลังศรัทธา ที่ปวงประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ในสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพรักเทิดทูนสูงสุด และจารึกอยู่ในหัวใจคนไทยทั้งชาติ ได้พร้อมเพรียงเพื่อร่วมร้อยดวงใจ ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระผู้ทรงเป็นแสงประทีปแห่งแผ่นดิน ทรงเป็นหลักชัย และศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติมาตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ใต้ร่มพระบารมี
จิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดี และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทุกคนทุกฝ่ายทำให้ข้าพเจ้าเห็นแล้วมีกำลังใจมากขึ้นนึกถึงคุณธรรมซึ่งเป็น ที่ตั้งของความรักความสามัคคีที่ทำให้คนไทยเราสามารถ ร่วมมือร่วมใจกัน รักษาและพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันไปได้ตลอด รอดฝั่งประการแรก คือการที่ทุกคนคิดพูด ทำ ด้วยความเมตตามุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน ประการที่สอง คือการที่แต่ละคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ประสานงาน ประสานประโยชน์กันให้งานที่ทำสำเร็จผล ทั้งแก่ตน แก่ผู้อื่นและแก่ประเทศชาติประการที่สาม คือการที่ทุกคนประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความสุจริตในกฎกติกา และในระเบียบแบบแผน โดยเท่าเทียมเสมอกัน ประการที่สี่คือการที่ต่างคนต่างพยายามทำความคิด ความเห็นของตน ให้ถูกต้องเที่ยงตรงและมั่นคงอยู่ในเหตุในผล หากความคิดจิตใจ และการประพฤติปฏิบัติที่ลงรอยเดียวกันในทางที่ดีที่เจริญนี้ ยังมีพร้อมมวลอยู่ในกายในใจของคนไทย ก็มั่นใจได้ว่า ประเทศชาติไทย จะดำรงมั่นคงอยู่ตลอดไปได้
กระแสพระราชดำรัสหลักธรรมอันทรงคุณค่ายิ่งที่ได้พระราชทานให้คนไทยทุกคนยังคงดังกึกก้องในหัวใจไทยพร้อมน้อมรับกระแสพระราชดำรัสเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทรู้รักสามัคคีและยึดมั่นในคุณธรรมสี่ประการสืบสารงานของพ่อเพื่อตอบแทนคุณของแผ่นดินและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์เป็น เจ็ดสิบ ปีที่ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระราชฤทัยทำหน้าที่พระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงปกครองและบำรุงรักษาแผ่นดินไทยและคนไทยให้มีความสงบร่มเย็นและเจริญรุ่งเรือง ทรงเป็นนักคิดทรงพระปรีชาสามารถซึ่งสร้างคุณประโยชน์สุดยิ่งใหญ่เพื่อปวงประสบกนิกรชาวไทยใต้ร่มพระบารมีพระองค์ทรงตั้งพระราชฤทัยอย่างแน่วแน่ที่จะปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยเพื่อความสุขของประชาชนและความเจริญของประเทศชาติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระองค์ทรงอยู่บนยอดพีระมิดของสังคมแต่พีระมิดในประเทศไทยนั้นกลายเป็นพีระมิดหัวกลับ ซึ่งหมายความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงอยู่ด้านล่างของพีระมิด เพื่อทรงรับฟังปัญหาทุกๆอย่างของประชาชนที่สำคัญพระองค์ได้มีพระราชดำรัสแก่เหล่าเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆอยู่เสมอว่า ความทุกข์ของประชาชนนั้นรอไม่ได้ ยิ่งนานวันเส้นทางของการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรจึงได้ขยายออกไปทั่วทุกทิศทุกภาคก็ยิ่งเพิ่มพูนความหนักของพระราชภาระและเป็นประหนึ่งสายใย ที่ค่อยๆผสานถักทอความผูกพันระหว่างพระองค์และราษฎรให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอันเป็นพลังสำคัญให้ทรงพระราชอุตสาหะปัดเป่าความทุกข์ยากของปวงประสบนิกรชาวไทยมาตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ จึงกล่าวได้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งชาติมีความรู้รักสามัคคีพระองค์ทรงสอนให้เรารักและภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยบนผืนแผ่นดินที่ร่มเย็นเป็นสุข เป็นพระบารมีที่เกิดจากน้ำพระราชฤทัยของพระองค์ผ่านพระราชกรณียกิจนานับประการทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลกพระทรงประกอบพระราชกรณียกิจตลอดทั้งวันทุกวันและทุกแห่งหนไม่มีพื้นที่ใดในประเทศไทยที่พระองค์ไม่เคยเสด็จพระราชดำเนินไป ด้วยมีพระราชปณิธานทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อปวงชนชาวไทยของพระองค์สมดั่งพระราชดำรัสที่ว่าที่ของข้าพเจ้าในโลกนี้คือการได้อยู่ท่ามกลางประชาชนของข้าพเจ้านั่นคือคนไทยทั้งปวง พระองค์ทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
ท่ามกลางบรรยากาศของความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของปวงประสบนิกรชาวไทย ได้แฝงไว้ซึ่งความรู้รักสามัคคีของประสบนิกรชาวไทย มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ที่มีความรักและภักดีต่อองค์เหนือหัวและองค์ราชินี เพราะนี่คือแผ่นดิน เจ็ดสิบ ปี ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจะทรงประทับในดวงใจไทยนิรันดร์